สบายดีสบายดีทุกคนสบายดีทุกฐานเนาะมานีมาอยู่ในบ้านนาหัวคำจ้าเห็นเห็นผู้สาวเอิญกักินตําเมียงก็เลยย่างเข้ามาเบิ่งตีตะโอเอิญกินตําเมียงสบายดีพ่อแม่พี่น้องพูดได้ก่อนน้องยังเกาะตรงท่อนอันนี้อันนี้บอกอ๋อ โตได้นางซื้เงเกาะทอนนะบอสมาเด็กพี่น้องเพจตัวเย็กซิมเบิงซิมมบงกอมพี่น้องซิมมบงกอมทำสบายดีพี่โอ้น้องแคนกระเพื่อนสบายดีน้องแคนเพาก็อาบน้ำเละเละเอาหายได้บ้างได้นี่นะสบายดีหลอดอม่ทำอุสมกินแดดง่ายๆกินแดดง่ายๆ ใหม่ยังก่อนเลยนะมักเลือหมักเลืออ้าปวดไอซอยหัวสิงไคซาใจขนาดเลยเป็นอรมันกะบนรเทั้ไหนมันกรบดเพั้ไหนกระดเังไหมันแดงแงนี่นะใช่อันนะมันแดง แค่พี่น้องเออมาเริ่มถ้ากูจะตามช่องแค้เด้อพี่น้องเด้อมสองหนึ่งแค้น <laughs> มามามากันยังลูกอ,อันนี้ก็<อ>ชิมกันท<อ>ุกคนชิม <laughs> เฮ้ยน้ออ่สบายดีพี่น้องมากินชมีเมียงรับเพลินรับเพลินข้างของเขาได้อเบิบร์ดเอาไปพี่น้องล็อกแรกล็อกแรกบ่แมนยังพยมเมพิ่นยนเบิร์ดท่านกินเมียง อ้พี่สะพ้ายฉันนี่ไงจะตัวโบรานซ้ายจ้าผัวน,นี้ร้านซ้ายเว้ายงัวร <laughs> ้านซ้ายสิบผ้าร้านซ้ายไปซื้อขนมกินก็ก็ใครนั่นเนาะ <c oughs> let's go let's go let's go เดี๋ยวสิทับพาทำบ้สมนอย่างเบ่งบรรยากาศขอบหอบแถวนี้เนาะเอ <c oughs> ากบับบไดมาโดนแหละปุ่นร้านข่อยก็ได้เอาบรไบ้ดมาโดนแหละทุกคนเห็นให้เห็นต่างบ้านต่างเมืองเนาะอยู่แต่ในบ้านในเฮือนนจะของใกล้เห็นทางอื่นน้ำ <c oughs> นนนสิ่งใดที่เฮาบอกไปม่วนแน่บ่ม่วนแน่ก็ขอโทษขอภัยเอฟซีทุก่านเด้อ บรรยากาศดีดีนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวสุไปห้านข้าวไปหาซื้อยังปตามกันไหมอู้บรรยากาศดกว่าค่อน้ หัวไม้ไผ่ในเนื้องามๆเป็นงามขนาดอลล่ารรีวิวหัวไม้ไผ่เรทุกคนคือคนไปได้ออกมาจากบ้านโดนละหารีวิวหัวไม้ไผ่ฮู้ันค่ะอันใดทำอันนี้วะใส่แมสก่อนใส่แมสก่อนส,สวัสดีสวัสดี เป็นจะได้เนาะโควิดทั้งพี่โอ้ยไปใช่กะเนากคือกันนั่นแหละลำบากไปได้แต่ก็อามติดกันเนาะไปใช่กับไปบ่ได้ลำบากเอาเงยก็มาขายกะเนาะย่บ้านเทาเราจะมีกับเป๋าขายขึ้กันนั่นแล้วลำบากแม่นจะเป็นซ่านเนาะโคตรโควิดแม่นโคตรโคตรโควิดอ้าวผมเป็นเป็นโควิดแล้วบ่เนี้มาไอ้คักแคกอยู่ มาซื้อน้ำไปแจกคนยามในหมู่บ้านกันทุกคนน่ากลัวน่ากลัวไปทุกคนกิล<า>ูกม่วงทำเสีไอายข่าประ 3, 4, ตื่มมาทุกคน,นเจ้าหน้ามหาสมเพิ่นผู้นางยามเนาะหอนๆอนนั่นเอค่ะเอามาให้เพิ่นกินคือิมีแหง้ง

เป็นโควิดกินหวานกินหวานเย็นๆเราุกคนหายจากโควิดแน่นอนมึงมึูกอนจะโคตายล้มเพล่ไอ้พวกเป็นโควิดเนี่ยเดี๋โคตายนะเนี่ยโวยแ่เด้อตายโจดลลางไฟกุ้มขึ้นเผาแล้วบาทอยู่พี่คนหลายน้องเขจรยามอยู่พี่หลายหลายหลายคนสามัคคีกัน

อเด้อขอบใจเด้อถูกทุกคนเด้อจซาถูกจ้าถูซจ้าถูกจ้าทูซาถูโอ้ตอนนี้แล้วยางมากพอดีว่าเอาเห็นเด็กน้อยหลายเนาะเราก็เลยซื้อมาย้ายให้น้องๆเขา วมนเรียวลูกวันเดียววัเดีวันเดีววันเดียวเด้อเด้ให้กนเด้อมีตะกองมาให้ว่ามันเีต้องยกความดีความชอบให้ตะกองนะ

เลยหนึ่งทีเม่เวยกินนี่มเอาด้่ยมันเอเล็กต์นี่นี่โอ้ยจะเป็นมันคือบาทในเกียรติกระเพาะพี่หลอดว่าเดียวน้ำเพลินด้อลุมเด้อไม่ใช่เราลงมาใช่ไหขใจเด้อขอบใจเด้ออาทำเสือเขียวลูกขอบใจเด้ออืมกมะกระ มาม่นย <ar> ้ใเขาเอิบรไดยกใคมาเอามาเอาไอ้นัทมาเอาน้พนมาเอามาเอาขงหน้าครับเอามาเอาบดกคนบ่มกบใจลายๆเด้อพี่น้องบดมาทายกวาแหลกเลนบ่มีอัน อันนเย่างะอม่ยู่อพ่นกะหูน้ำเนี้ยนี่แหละนก็คิดว่าตัวนี่มัดใจใช้จะฆ่าให้กหลานครบเบิดเฮ้ยยังบอเอาเฮยเออมาเอามาเอามันก็ต้องใชแล้ว็ินพอดีเบิดพอดียังอันยอยเยอยอันอันสวนอืนก็อนอเพื่อนไปใช้อันนี้ให้น้ำฝนให้น้ำฝนพอดีน้ำฝนพอดี ใจเด้อใจเด้อใจเด้อไม่ตีดพ like ่อหายุบยี่แง่ฮะคิดอันใดใครได้อันนั้นเด้อสมความมุ่งมา่นปรารถนาเด้อใค้ได้ขึ้นไปหนาไปหนให้ได้บุญพลาหลายลใครพี่บาสทั้งหลายทั้งปวงก็ให้หลีกเว้นไกลๆเด้ออยาให้มาต้องมาซุ่นคนเด้อคนมาเลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม วันนี้คขัได้ร้านทรายมาเนาะทุกคนเนาะร้านทรายเป็นตะก้องให้เป็นตะภาพตะภาพช่างภาพวันนี้ร้านทรายแท้ๆเด็กทุกคนซื้อยังลูกแบงเอาแบงล่อบอทุกคนใหญ่มาในช่างศิลล่อร้านข่อย <c oughs> เอ,อ้ย มาแจกแจกทุกคนแจกเด็กน้อยนะทุกคนนะพอขจอกบไปใส่นนะคะก็สงสารเหรียญแซวๆหรือสงสารขจาวมาซิมามาซิมาแกพักบงทุกคนแต่บอมีพักบงก็เลยเห็นเด็กน้อยเห็นขจ้านอกก็เลยซื้อให้ขจ้าซับเป็นน้ำใจของเขาเองนะอันใดที่ซอยได้ก็ซอยเนาะมม่วงนะทุกคนมักม่วงมักม่วงซุกปิดเอาก็ได้ได้บังม่วง ตําเตีย้ยเต,ต,ตี้ยเนองพี่น้อง,อ,งอ๋อผดล้านใจก็คือดพุ่นแหละประเทศนี้ <c oughs> ระวังด้ลูกระวังโต๊กด้วยลูกเอาไม่สามากนะเป็นเอาเป็นยังไงครัรรนนบวาวล้านใจครับบ่ท่นเราเบาหนาวเบาหลังสหับล้านใจเขาข้นปุดๆก่อนเลย ไปแหงทางลูกอะคืนสูงสูงคืนสูงสูงวาขากบาลาเมย์เหมกันจับดีๆนะล,ลูกเด้อระวังตกอ่าพูดไดที่มาไอ้วิธีชีวิตพอเพียงเนะทุกคนเนาะอันนี้คือวิธีชีวิตแบบพอเพียงเลียเ้ยงเป็ดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ไก่ล่หลายเป็ดล่หลายไม่ล่วงไม่ล่วงเยจับดีๆลงจับดีดเนะนะก็บก้อนเก็บก่อน ไดนน้เก็บม,มกม่วงน้ำทุกคนอันนี้บ่วูห่วงหมกม่วงอย่างนั้นุกคนเนาะเอิญมกม่วงแล้มักม่วง,ง,องอยังใบยายอ้ยหมกม่วงอยังก็กยายอันนี้นะบไดี้ยงสับ <c oughs> ลายหัวลายตาไปนนกันนะทุกคนเนาะวยห <c oughs> ่้ งัวกันตกใจรู้สึกเสียวบางงัวงัวกัยกกังอยากมากินน้ำเา้าอยู่เนาะงัวกันได้อกสนุกเขาอนุญาตไม่เปิดแมสนะคะทุกคนวันนี้เห็นได้แค่นี้นะคะไม่เปิดแมสนะคะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ปิดหมักม่วงให้ทุกคนปิดลงมาแลเลยลูกใกล้ๆหนึ่งปิดเ,เลยแบบมักหมงสุกไปคลิปดีก็ขอจบเพียงสันติกรเดอร์ทำผ้ซมทุกฐานก็ให้ทุกก่านจงยูดี้ไม่แห้งมีความสุขความจเจริญนคนะรอบคเอนสานของฐานเนาะไปแล้วจ้าทุกคนสวัสดีสวัสดีค่ะ